สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้มาพบกับคุณครูเบญจพร ไพคำนาม หรือเรียกสั้นๆว่าครูอ้อมค่ะ วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนในเรื่องการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปกระจายค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การเขียนทศนิยมในรูปกระจาย เป็นการเขียนแสดงจำนวนตามค่าของเลขโดดในแต่ละหลักในรูปการบวกค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ จงเขียน 25.148 ให้อยู่ในรูปกระจาย เรามาดูตารางกันเลยค่ะ เลขโดด หลัก 10 หลักหน่วย หลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ค่าประจำหลัก หลัก 10 หลักหน่วย หลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ค่าของเลขโดด หลัก 10 หลักหน่วย หลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ดังนั้นเขียน 25.148 ในรูปกระจายได้ดังนี้ 20 บวก 5 บวก 0.1 บวก 0.04 บวก 0.008 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ จงเขียน 322.709 ให้อยู่ในรูปกระจาย มาดูตารางกันเลยค่ะ เลขโดด หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ค่าประจำหลัก หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ค่าของเลขโดด หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันค่ะ ดังนั้น เขียน 322.709 ให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 300 บวก 20 บวก 2 บวก 0.7 บวก 0 บวก 0.009 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะ จงเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปกระจาย นักเรียนลองคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 3.26 เท่ากับ 3 บวก 0.2 บวก 0.06 ค่ะ ข้อที่ 2 40.19 เท่ากับ 40 บวก 0 บวก 0.1 บวก 0.09 ค่ะ ข้อที่ 3 547.088 เท่ากับ 500 บวก 40 บวก 7 บวก 0 บวก 0.08 บวก 0.008 ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 จงเขียนทศนิยมจากรูปกระจายต่อไปนี้ นักเรียนลองคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 8 บวก 0.2 เท่ากับ 8.2 ค่ะ ข้อที่ 2 30 บวก 4 บวก 0.5 บวก 0.01 เท่ากับ 34.51 ค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อที่ 3 200 บวก 6 บวก 0.09 บวก 0.007 เท่ากับ 206.097 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปกระจายกันบ้างไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกับครูอ้อมใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ